คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789คลิปนี้2ตัวบนนะครับเป็นสูตรตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะครับ ที่ผ่านมาให้ไว้จะเป็นชุดนี้นะครับของวันที่1พฤศจิกายนวันที่1นะครับ พฤศจิกายนรางวัลที่1ออก3 4 5 8 9 8เลขท้าย2ตัว87หมวดนี้ก็มีเบิ้ลมีหามนะครับ2ตัวบนนะครับออก98อยู่ตรงนี้นะครับ98นะครับ สูตรที่ให้ไว้นะครับก็เข้ามานะครับทั้ง2สูตร จับคู่กันก็ได้นะครับในงวดที่ผ่านมา งวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับเราก็จะมาใช้กันต่อนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีให้ด้วยกัน2สูตรนะครับ สูตรแรกก็จะเป็นสูตรหลัก10บน เข้ามาแล้วด้วยกัน11งวดนะครับสูตรนี้ สูตรก็คือ10บนบวก10บน บวกหน่วยบนบวกหน่วยบน บวก2บวก1บวก2บวก2บวก2ใช้4หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก5ตัว ก็จะได้5เลขนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2นะครับหรือสูตรหลักหน่วยบนนะครับ เข้ามาแล้วด้วยกัน14งวดนะครับสูตรนี้ หลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบน บวก0บวก2บวก1บวก3บวก1สูตรนี้ใช้3หลักนะครับบวกกันตามด้วยเลขคงที่5ตัวนะครับ ก็จะได้สูตรละ5เลขจับคู่กันเหมือนเดิมนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับวิธีการคิดนะครับสองสูตรที่ให้ไปนะครับจะหาของวันที่16ตุลาคม2568ใช้วันที่1ตุลาคมนะครับเป็นตัวตั้ง วันที่1นะครับ876978เลขท้าย2ตัว77หา10บนกันก่อนนะครับ7บวก7บวก8บวก8 7บวก7ได้14นะครับ8บวก8ได้16 14บวก16เป็น30 30ก็ใช้เลข0นะครับนำ0ไปบวกกับเลขคงที่0บวก2คงที่ได้2 2บวก1คงที่ได้3 3บวก2คงที่ได้5 5บวก2คงที่ได้7ก็7นะครับบวกกับ2คงที่ได้9นะครับ2 3 5 7 9สูตรต่อไปนะครับ9บวก7บวก8 9บวก7นะครับ ได้16 16บวก8 24นะครับ ก็ใช้เลข4 4บวก0คงที่นะครับได้4 4บวก2คงที่ได้6 6บวก1คงที่7 7บวก3คงที่ได้10นะครับใช้เลข0 0บวก1คงที่ได้1นะครับ ก็จะได้เป็น4 6 7 0ทวนสูตรกันอีกทีนะครับสูตรแรก4หลักนะครับมี10บนบวก10บน บวกหน่วยบนบวกหน่วยบนรวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกกับเลขคงที่ บวก2บวก1บวก2บวก2บวก2สูตรที่2ใช้3หลักหลักร้อย บวก10บนบวกหน่วยบน รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกกับเลขคงที่ บวก0บวก2บวก1บวก3บวก1ได้ครบทั้ง2สูตรก็จับคู่กันนะครับ ก็เรียงไปเลยนะครับเป็น2 4 2 6 2 7 2 0 2 1ขอแถวต่อไปนะครับ3 4 3 6 3 7 3 0 3 1 5 4 5 6 5 7 5 0แล้วก็5 1 7 4 7 6 7 7 7 0 7 1 9 4 9 6 9 7 9 0 9 1 25 ชุดด้วยกันนะครับ ไปดูผลกันนะครับ16 ตุลาคมรางวัลที่1 0 5 9 6 9 6เลขท้าย2ตัว6 1 2ตัวบนนะครับ9 6อยู่ตรงนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับหาวันที่1 พฤศจิกายน 2568 ใช้วันที่ 16 ตุลาคมนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 0 5 9 6 9 6เลขท้าย2ตัว6 1 9บวก9บวก6บวก6รวมกันได้30นะครับ ถูกต้องไหมครับ9บวก9ได้18 6บวก6ได้12 12บวก18ได้30ก็ใช้เลข0 0บวก2คงที่ได้2 2บวก1คงที่3 3บวก2คงที่5 5บวก2คงที่7แล้วก็7นะครับบวกกับ2คงที่ได้9 2 3 5 7 9ต่อไปนะครับสูตรที่2 6บวก9บวก6 6บวก9ได้15นะครับ15บวก6 21ใช้เลข1 1บวก0คงที่ได้1 1บวก2คงที่3 3บวก1คงที่4 4บวก3คงที่7ก็7นะครับบวกกับ1คงที่ได้8 1 3 4 7 8จับคู่กัน แถวแรกก็จะเป็น2 1 2 3 2 4 2 7 2 8แบบนี้นะครับ แถวต่อไปก็ขึ้นต้นด้วยเลข3นะครับ3 1 3 3 3 4 3 7 3 8 5 1 5 3 5 4 5 7 5 8 7 1 7 3 7 4 7 7 7 8แล้วก็9นะครับ9 1 9 3 9 4 9 7แล้วก็9 8ครบแล้วนะครับใครมีเลขเด่นนะครับก็มาเน้นได้นะครับเลขดับก็มาตัดได้นะครับให้มันเหลือน้อยชุดลงนะครับ ไปดูผลกันนะครับ1พฤศจิกายน รางวัลที่1นะครับ3 4 5 8 9 8เลขท้าย2ตัว8 7 2ตัวบนนะครับ98อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เบิ้ลหาง2งวดติดแล้วนะครับ มาดูสถิติกันนะครับฝั่งซ้ายนะครับสูตรที่1นะครับหรือสูตรหลัก10บน ฝั่งขวาเป็นของสูตรที่2นะครับหรือสูตรหลักหน่วยบนนะครับ จากสถิติจะห่างกันอยู่3งวดนะครับให้งวดตรงกันก็ต้องเลื่อนลงมานะครับ3งวด งวดไหนนะครับได้เลขอะไรดูจากตรงนี้กันได้นะครับ งวดที่6ถึงงวดที่11นะครับ ของสูตรที่1หรือสูตร10บน งวดที่9ถึง14สูตรหน่วยบนนะครับ2งวดนี้ก็เป็นตัวอย่างเมื่อกี้ เรามาหาวันที่16พฤศจิกายนกันเลยนะครับจาก2สูตรนี้นะครับใช้กันต่อ ใช้วันที่1พฤศจิกายนนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1นะครับ3 4 5 8 9 8เลขท้าย2ตัว8 7 9บวก9บวก8บวก8 9บวก9ได้18นะครับ18บวก8 26 26บวก8 34ก็ใช้เลข4นำ4ไปบวกกับเลขคงที่นะครับ4บวก2คงที่ได้6 6บวก1คงที่7 7บวก2คงที่9 9บวก2คงที่11นะครับใช้เลข1 1บวก2คงที่ได้3นะครับ6 7 9 1 3หาสูตรต่อไป8บวก9บวก8 8บวก9ได้17 17บวก8 25นะครับก็ใช้เลข5นำ5บวกเลขคงที่นะครับ5บวก0คงที่ได้5 5บวก2คงที่7 7บวก1คงที่8 8บวก3คงที่11ใช้เลข1 1บวก1คงที่ได้2 5 7 8 1 2ครบทั้ง2สูตรแล้วนะครับก็มาจับคู่กันนะครับ6 5 6 7 6 8 6 1 6 2 7 5 7 7 7 8 7 1 7 2 9 5 9 7 9 8 9 1 9 2แถวต่อไปนะครับ15 17 18 11แล้วก็12นะครับ แถวสุดท้าย35 37 38 31 32ครบแล้วนะครับ25ชุดนะครับ สรุปนะครับ2ตัวบน ตรงๆนะครับไม่ต้องกลับ งวดประจำวันที่16พฤศจิกายน 2568เรียงจากน้อยไปมากนะครับเพื่อความสวยงามนะครับก็จะได้เป็นชุดนี้ ย้ำอีกทีนะครับตัวนี้เป็นสูตรเก่านะครับใช้ต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับงวดก่อนก็เข้ามานั่นเองนะครับมาใช้กันต่อนะครับในงวดนี้2ตัวบนตรงๆนะครับ2ตัวล่างก็เข้าเหมือนกันนะครับคลิปก่อนหน้านี้ที่ให้ไป ตัวนั้นก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะครับ ช่องของเราก็มีทั้งสูตรเก่าและสูตรใหม่ สูตรไหนเข้านะครับส่วนใหญ่นะครับจะใช้ต่อในงวดถัดไป แล้วก็ถ้าสูตรไหนหลุดไปนะครับงวดถัดไปก็จะหาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับตัวนี้นะครับ2ตัวบนตรงๆทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ